สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ส่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาถามนะครับวันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองท่านพร้อมที่จะตอบให้กับคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ช่วงคำถามคำตอบเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองเราพร้อมอยู่แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับน้องปลา
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ไม่ได้เจอกันนานอาจารย์น่ามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ Operation บิม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะฮะถ้าจะต้องเข้ารับการผ่าตัด จะต้องหยุดไหมถ้าจะต้องหยุดหยุดควรหยุดก่อนสัก ระยะเวลาเท่าไหร่
อืม จริงๆไม่ต้องหยุดหรอกก็ได้ เพราะมันก็คืออาหารถูกไหม
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนผ่าตัดเนี่ยหมอเขาก็จะให้หยุดอาหาร ก่อนหน้านี้ละ
อ่าส่วนใหญ่จะมีงดน้ำงดอาห
ใช่จะมี
งดอาหา
ใช่
ารเออ
รก่อนผ่าตัด
เราก็งดตามอาหารนั่นแหละค่ะ
ครับ
หลังผ่าตัดเสร็จอยากจะทาน หรือถ้าหมอไม่ห้ามว่าต้องทานอาหารอ่อนๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าทานอาหารได้ตามปกติก็ทานได้ แต่ถ้า
อืม
หมอบอกว่าตอนนี้ให้ทานอาหารก่อนอะไรอาหารอ่อนๆก่อน เราก็รอระยะเวลาจนกระทั่งเราสามารถทานอาหารตามปกติได้
ครับ ซึ่งถ้าทานหลังจากการผ่าตัดสมมุติว่าไม่ได้ผ่าตัดอะไรรุนแรงมากนะฮะ
ค่ะ
อ่าคุณหมออนุญาตให้รับประทานอาหารได้ละดื่มน้ำได้ละ
ค่ะ เพราะมันก็จะมียาตามมาใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่ามันยายังทานได้เลย
โอ
ของเราเป็นอาหารมันก็ทานได้
้ ถ้าจะทานบิมสูตรสีอะไรจะช่วยให้แบบร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้น
แข็งแรงเร็ว ก็สูตรสีเขียวค่ะ
สีเขียวธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาที่ท่านนี้นะคะ ถามว่าถ้าต้องการรับประทาน Operation บิม ฉลากสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับแคลเซียมและกลูกลูโคซามีน
อืม
ค่ะ
สามารถทานร่วมกันได้หรือไม่นะคะ แล้วก็จะช่วยส่งเสริมกันได้ดีขึ้น หรือว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุคะอาจารย์
อืม
อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า กระดูกบางไปแค่ไหน
ค่ะ
หรือข้อ ข้อกระดูกอ่อนเนี่ยมันเสื่อมไปมากแค่ไหนเพราะกลูโคซามีนนี่มันจะไปช่วยสร้างน้ำไขข้อเนาะ
ครับ
อืม
นะคะ
อืม
ส่วน แคลเซียมจะไปช่วยเกี่ยวกับกระดูกแข็ง
ครับ
นะคะทีนี้ถ้าถามว่าทานร่วมกันสามตัวเลยได้ไหม
ค่ะ
อืม
ก็ได้
อืม
มันไม่เป็นไร
ไม่ตีกัน
นะคะ ไม่ตีกันค่ะ
อืม
แล้วก็มันน่าจะช่วยเสริมสร้างมากกว่า เพราะของเราก็มีส่วนไปกระตุ้นคอลลาเจน
ครับ
ที่จะเสริมสร้างกระดูกอ่อน
อืม
แล้วก็ยังมีแคลเซียมจากงาดำ
อืม
ครับ
ที่จะไปเสริมกระดูกแข็ง
อืม
นะคะ
ก็ไม่สิ้นเปลือง
เพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ขอให้มีกำลัง
ค่ะ
<laughs> กำลังซื้อ
<laughs> ใช่เพราะพวกนี้จะไม่มีฤทธิ์ในการที่จะไปขัดแย้งกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะไปเสริมกันได้มาถึงท่านนี้ถามเกี่ยวกับผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต้องเข้ารับการรักษาการผ่าตัด เคมีบำบัดและฉายแสงมาแล้ว มีโอกาสเป็นมะเร็งซ้ำได้อีก
ค่ะ
แล้วบิมจะช่วยอะไรได้ไหมฮะ
ค่ะ คือที่เป็นมะเร็งซ้ำได้อีกเนี่ย เนื่องจากคนคนนั้น
ม
มีลักษณะเป็นคนพิเศษอย่างที่เราเคยว่าอาจจะมี
อ๋อ
อืม
ยีน
อยู่ในตัวอยู่แล้ว
ที่อยู่ในตัวอยู่แล้วพอโดนกระตุ้นด้วยพวกที่เราเรียกว่า
ค่ะ
tumor promoter เนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
มันก็อาจจะ แบ่งตัวขึ้นมาใหม่
อืม
หรืออาจจะให้คีโมหรือฉายแสงแล้วแต่มันยังมีเซลล์ที่รอดชีวิตอยู่สักเซลล์สองเซลล์
อืม
ที่เป็นสเต็มเซลล์ของ เซลล์มะเร็ง
คือตรงนี้หายแต่ไป
ค่ะ
เอ่อมันก็ไปโผล่ที่อื่นอีก
โผล่ที่อื่น
อืม
ก็ได้
อืม
นะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน
ครับ
ถามว่า bim ช่วยได้ไหม bim ก็อย่างของเราเนี่ย bim เขียวก็ไป
ค่ะ
ครับ
เพิ่ม ที เอช ตัวที่หนึ่ง
ครับ
กับตัวที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ซึ่งจะไปกระตุ้นเซลล์ นักฆ่า คือ ซี ดี แปด กับ Natural Killer Cell
ครับ
ให้ช่วยไปจัดการกับมะเร็งที่เริ่มขยายตัวได้
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยป้องกันได้
ครับอืมแต่อย่างน้อยก็เพิ่มคุณภาพชีวิต
นะคะ เพิ่มคุณภาพชีวิต
ครับ
อันนี้มันเราว่าตามทฤษฎีนะคะว่า
ครับ
ของเรานี่เราพิสูจน์ว่ามันเพิ่ม การหลั่งสารจาก T helper ตัวที่หนึ่งกับ T helper ตัวที่สิบเจ็ด
อืม ครับ
ตามทฤษฎีบอกว่าสองตัวนี้ไปกระตุ้น
อืม
เซลล์ที่เป็น cytotoxic T cell และ natural killer cell
อืม
นั้นเราก็คาดว่ามันก็น่าจะช่วยได้
ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับว่ามันอาจจะกลับมาอีกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ใช้บิมนี่แหละเป็นตัวช่วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์มาที่เรื่องไขมันค่ะคำถามก็คือไขมันคอเลสเตอรอลนะคะกับไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ Operation บิม สามารถดูแลปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่คะ
ค่ะ โดยปกติแล้วไขมันในเลือดเราจะมีอยู่สองชนิดนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์
ครับ
ทั้งสองชนิดเนี่ยสร้างมาจากตับแล้วก็อาหารการกินที่เรากินเข้าไป
ครับ
ค่ะ
นะคะ สำหรับคอเลสเตอรอลก็จะประกอบด้วย ไขมันที่อยู่ในรูปของไลโปโปรตีน
อืม
ซึ่งอันนี้จะทำให้มันขนส่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ง่าย
ครับ
นะคะซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะคะที่ที่เรารู้จักดีๆก็คือ
อืม
แอล ดี แอล เอช ดีแอล
อ่า
อื
แต่จริงๆมันยังมี
ม
ไอ ดี แอล
ครับ
เอ่อ เอ่อ V วี แอล ดี แอล
อืม
แล้วก็ไคโลไมครอน
ครับ
นะทั้งหมดห้าตัวทีนี้การที่จะเป็นโรคที่เราบอกว่าไขมันในเลือดสูงอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็เกิดจากการที่มี แอล ดี แอล สูงแล้วก็มีเอช
อืม
ดี แอล ต่ำ
อืมฮึ
อืม
ทีนี้ แอล ดี แอล เนี่ยจริงๆก็จำเป็น
ครับ
เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบของ เอ่อ ในการที่จะไปสร้างฮอร์โมนเพศหรือฮอร์โมนของต่อมหมวกไต
อืม ครับ
มันก็ยังมีความจำเป็นอยู่
อืม
แต่ต้องอยู่ในระดับปกติ
ครับ
ส่วน เอช ดี แอล เนี่ย มันจะทำมันจะไปดักจับ แอล ดี แอล ที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดออก
อ๋
มันเป็นตัวดี
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าระดับมันปกติทั้งคู่
ครับ
นะคะ แอล ดี แอล ไม่สูงเกินไป เอช ดี แอล ไม่ต่ำเกินไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้ามันผิดเมื่อไหร่เช่น
อืม
เพราะมันสังเคราะห์ในร่างกายได้อยู่แล้วแล้วถ้าเรากินอะไรเพิ่มเพิ่มเข้าไปเยอะๆมันก็สร้างเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
อืม
นะคะ
ส่วนไตรกลีเซอไรด์
ไตรกลีเซอไรด์ก็สังเคราะห์จากตับเหมือนกันกับอาหารประเภทแป้งน้ำตาล
อ๋อ
ไขมันที่เรากินเข้าไป
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักจริงๆก็น่าจะดูจาก
นะ
แอล ดี แอล กับ เอช ดี แอล
ไตรกลีเซอไรด์ด้วยเพราะไตรกลีเซอไรด์ก็
ไตรกลีเซอไรด์ตัวด้วย
ฮะก็เป็นถ้าสูงเกินไปก็ไม่ดีสำหรับหลอดเลือด
อืม ครับแล้วถ้าบิมจะเข้าไปช่วยอะไรพวกไขมันพวกกลุ่มพวกนี้ไหมฮะ
เท่าที่เราพบก็คือว่าพบจาก testimonial นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือสูตรสีชมพูเนี่ย ที่สามารถลดความดันได้เนี่ยนะคะ
อืม
อืม
เราพบว่ามันลดคอเลสเตอรอลลงได้ด้วย
ครับอื
อืมเป็นความ
มนะฮะ
ก็ถ้าจะใช้ก็ใช้สูตรสีชมพูนะ
รู้ใหม่นะเนี่ย
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องไขมันโดยเฉพาะกลุ่มของ แอล ดี แอล เอช ดี แอล หรือว่าไตรกลีเซอไรด์สูงก็ลองบริโภคสูตรสีชมพูดู
สูตรสีชมพูดูค่ะ
นะครับอาจจะพอเป็นทางช่วยสำหรับคุณผู้ชมได้นะครับ